เมื่อคืนนี่ฝันดีคัก
ก็อาจารย์
ฝันว่าเขาเอาทองมาให้ ฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่าคนมาหาหลายเต็มบ้าน
ครับ
อ่าแล้วก็มีคนเอาทองมาให้มีช้างมีม้ามาโอ้คนของกินมาเป็นเจ้าภาพโรงทานหลายคัก
ซื้อไว้เด้อถ้าฝันคืออาจารย์นี่ผมว่า
เตือนสติลูกศิษย์ลูกหาว่าทำอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติมั่นใจมา
แม่นเลยแล้วออกเลย
ออกเลย
ครับ
ใครมา
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับคุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาอาจารย์แซมนะครับ มาเพื่อจะตามเลขความฝันของอาจารย์แซมเนาะใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์กันสาธุสาธุเด้อฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอืมเดี๋ยวผมส่องมาก่อนโอ้เหมือน
เห็นบ่สีขาววงกลมในสีแดงๆอ่า
เห็น ครับ เป็นรูปคือรูปหน้า
เป็นรูปเป็นสีขาว
ครับ
มันเกิดขึ้นเร็วมากเกิดขึ้นเร็วมากอ่ามันเป็นขาวๆใหญ่ๆ
พุ่งขึ้นจากองค์
องค์พระพิฆเนศ
องค์พระพิฆเนศ
ตรงกันข้างๆกันพอดี
อืม
ขึ้นไปแล้วกล้องมันเลยจับขึ้นมาเลยว่าตรวจพบบุคคล
ครับ
แต่มันไม่มีหมาไม่มีคนแต่ถ้ามีคนหรือมีหมาเดินผ่านกล้องปั๊บมันก็จะบอกเราเลยว่าตรวจพบบุคคลแต่ว่ามันเป็นคนไงมันเดินผ่านหมาเดินผ่านเนี่ยมันก็บอกหมดแต่อันนี้มันไม่มีคนแล้วก็ไม่มีหมาแต่มันเป็นแสงสีขาวมันลอยขึ้นไปตรงพระพิฆเนศตอนนั้นอาจารย์กำลังจะหลับพอดีใกล้กำลังจะนอนพอดีข้อความมันเด้งขึ้นมามันเตือนขึ้นมาว่าตรวจพบบุคคลอ่าแสงสีขาวขึ้นตรงพระพิฆเนศพอดีแล้วก็พระพิฆเนศองค์นี้มีที่มาและก็ที่ไปเด้อสิบอกให้พระพิฆเนศองค์นี้อาจารย์ไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามาไว้บ้านตอนนั้นอาจารย์ไปวัดเป็นวัดป่าเป็นสำนักสงฆ์ตอนนี้จะล้างแล้วทีนี้พระในวัดท่านบอกว่าท่านไม่อยากเอาไว้ท่านบอกว่าท่านไม่อยากเอาไว้ท่านว่าเสียไปใช้ก็เอาไปท่านว่ากูไม่เอาไว้ดอกท่านว่ามึงเอาไปโหลดท่านว่าอย่าเอาไว้ในวัดท่านว่าอาจารย์ก็เลยโดยที่เป็นอาจารย์นะก็เลยว่าไม่รู้ว่าจะเอาไปที่ไหนก็อยากให้ลูกศิษย์ได้กราบไหว้อาจารย์ก็เลยเหมารถแล้วก็จ้างคนไปประมาณสี่ห้าคนไปไปเอามาจากวัดรอบแรกเลยยกไม่ขึ้นยกไม่ขึ้นหนักมากก็เลยอธิษฐานว่าถ้าจะไปโปรดลูกศิษย์ลูกหาไปให้โชคให้ลาภไปให้ความร่ำรวยขอให้ดวงข้าเปิดบารมีข้าเปิดในปีนี้ก็ขอให้องค์พ่อเนี่ยยกขึ้นลกให้สบายทีนี้เอาไม้แผ่นมาปู พระพิฆเนศองค์นี้นี่ไหลมากับไม้ลงมาเลยในรถโอ้หนักมากแต่ว่ามันขึ้นแบบสบายเลย อ่า แต่ก่อนจะมาอยู่ตรงนี้พอมาปุ๊บ ก็รู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้น อ่ารู้สึกว่ามีอะไรหลายๆอย่างมีโชคมีลาภเงินทอง เรื่องหวยนี่ไม่ต้องพูดถึง ก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภเลย แล้วก็มีคนมาขอพร ขอพรนี่ก็ได้กันทุกคน ส่วนมากนี่จะไปในเรื่องของการอ่าใครที่อยากได้อะไรให้บนบานศาลกล่าวท่าน ส่วนมากจะศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เมื่อคืนนี้อาจารย์ก็ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่า จะมาเจอเรื่องราวอย่างนี้ไม่เคยเจอแต่ก็เมื่อคืนนี้มัน กล้องมันจับขึ้นมาว่าตรวจพบบุคคลอาจารย์ก็ไปดูปุ๊บแสงขาวมันจะเป็นขาวๆหน่อย ลอยขึ้นไป อืมกล้องมันก็ตรวจพบปุ๊บมันจับภาพไว้ปุ๊บมันถ่ายไว้เลย กล้องวงจรปิดของอาจารย์มันเพราะว่าถ้ามีอะไรเป็นหมาเป็นคนอะไรอย่างงี้มันเดินผ่านแล้วมันถ่ายปุ๊บส่งมาให้เราเลย ว่าเนี่ยมันเห็นตัวนี้แต่คืนนั้นมันเป็นสีขาว มันไม่ใช่คน อาจารย์คิดว่าองค์พระพิฆเนศหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้อยู่ตรงณสถานที่นั้น อาจารย์ว่ามีเทพเทวดามาสิงสถิตอยู่แน่นอน
นะครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมมาพา เอฟ ซี นะครับมาดูว่าตรงที่มีแสงนะครับขึ้น ที่ข้างองค์พระพิฆเนศนะครับคุณผู้ชม ผมดูเหมือนจะขึ้นข้างๆต้นไม้นี้นะครับ เป็นแสงขึ้นไปลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าข้างบนนี้นะครับคุณผู้ชม เป็นแสงที่ลอยขึ้นบนท้องฟ้านี้เมื่อคืนนี้นะครับอาจารย์บอกอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ จะมีแสงออกมานะครับตรงที่ข้างๆองค์พระพิฆเนศลอยขึ้นไปนะครับ จากดูจากกล้องวงจรปิดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เลยนะครับ มีแสงขึ้นตรงนี้เลยนะครับที่ผมดูจาก ภาพจากกล้องของอาจารย์นะครับ ขอให้บารมีองค์ปู่ใหญ่นะครับให้แตกสองโตสามโตตรงๆเด้อสาธุสาธุสาธุ งวดหน้าต้องเป็นรถใหญ่ไหม
บ่
เอาปิกอัพเลยไหมงวดหน้า
ตัวนี้คันไปแล้วปิดงวดหน้าจะเอาปิกอัพมา
เอองวดหน้าเอาปิกอัพมาเด้อ <laughs> ถึงสามตัว
เราโอเลขออกห้าแปดห้าเจ็ดบ่
เดี๋ยวอาจารย์สิบอกดอกเดี๋ยวอาจารย์สิบอกหลังจากเราทำพิธีแล้วได้แท้ละสามตัวแต่สองตัวนี่เราให้เน้นไว้ก่อนเด้อสองตัวครับเรา สองตัวเรามักแห้งหลายอาจารย์รดน้ำมนต์ให้บ่ ครับ <laughs> อ่ะเดี๋ยวจะถามความฝันอาจารย์แล้วนะครับคุณผู้ชมขอคนละแชร์ขอคนละแชร์นะครับ แชร์กันไปอาจารย์มาแล้วครับนี่นะครับคุณผู้ชม ถามความฝันอาจารย์ก่อนว่าเมื่อคืนอาจารย์ฝันอย่างไรหลังจากปล่อยเหล็กไปแล้ว ครับฝันดีบ่
โอ้เมื่อคืนนี่ฝันดีครับ
อ่านเห็นบ่เรา เออ
เมื่อคืนนี่ฝันดีครับ
บ่อาจารย์
ฝันว่าเขาเอาทองมาให้
โอ้ย
อ่าฝันเขาเอาทองมาให้แต่ว่าทองลูกศิษย์ก็ถวายมาอีหลีล่ะ
ครับ
อ่าถวายจนได้ใส่พุ่นล่ะแต่ว่าเป็นทองแบบทองแท่งว่าเขาเอาทองมาให้คนนี่เต็มเฮือนไปหมดว่าซั่นน่ะ
อืม อืม
มีฮอดช้างฮอดม้าพุ่นตั่ว
โอ้
ม้าบ่เออเต็มเฮือนไปหมด
ครับ
คนเต็มเฮือนไปหมดยังว่าแล้วก็มีพวกเขาเอาของมากินกันมันว่าเอามาเป็นโรงทานอ่าพวกก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวของกินเต็ม
ครับ
อืม
ของกินนี่เต็มบ้านพวกมาก็อิ่มกันทุกคนเมื่อคืนนอนฝันดีแล้วก็อาจารย์มั่นใจเลยงวดนี้ก็คือห้าแปดกับห้าเจ็ดมีเท่าไหร่ใส่ไปให้หมด
อืม อืม
เอาอีหลี
สาธุ
<laughs>
ห้าแปดกับห้าเจ็ดนี่อาจารย์ก็มั่นใจ
ครับ
ครับ
ยังไงงวดนี้ก็มีห้าแน่นอน
ครับ
อืมแล้วก็มีอีผู้หญิงผู้หนึ่งเพิ่นฝันแม่นแฮงอีโรงงานนั่น
อืม
เพิ่นฝันแต่ก่อนน่ะเพิ่นเคยฝันตัวใดได้ออกตัวนั้นเลยได้
ครับ
แล้วบ่ล่างก็บนมาวันนี้เพิ่นมานอนฝันเพิ่นว่าเลขออกแปดห้าเพิ่นว่า
อืม
เออเพิ่นว่าหวย
แปดห้า ตรงกับเลขอาจารย์เลยตัวนี้
ตรงกับเลขอาจารย์แหละ
อือ แปดห้า ห้าแปด
อ่า
ครับ อาจารย์ฝัน ฝันจั่งซี้เป็นจั่งใดยาย
ดี
หือ
ดี
ฝันดีเลยบ่แบบนี้
ดีจังซี่
อ๋อ ฝัน
ดี
ถ้าฝันว่าได้ของนี่ดีเลย
ดีแห้ง
อ๋อ
ฝันได้ทอง
ฝันได้ทองได้ของ บ่แม่นเลขตัวนี้ล่ะติหนิ
อาจารย์ว่าถ้าบ่ห้าเจ็ดก็ห้าแปด
ครับ
แล้วก็ซื้อเลขไว้วันนั้นท่านก็ว่าดีเลยแหล้วถูกเลยแหล้วว่า
ดี
หือ
อาจารย์เพิ่นเอาไว้เนาะ
เลขนี่
ถ้าฝันจั่งซี้ดีเลยบ่ครับพ่อ
เอาไว้แล้วเพิ่นฝันแล้วก็ดีแล้วตัว
แม่นผมคันคันแม่นผมนะ
อ๋อ ถูกเลย
ครับซื้อเลขไว้
อาจารย์ครูบา
อืม
โลดเด้ถูกแท้ๆ
อาจารย์เพิ่นกากบาททับไว้ให้แล้วเพิ่นว่า
อืม
เออขอพรเพิ่นมื้อเช้าเลขธูปนี่จุดได้ตรงกับเลขนี่เลยเลขธูป
ตรงกับเลข อ๋อ
ได้เจ็ดห้าเจ็ดห้าสี่เจ็ดห้าสองบางคนก็แนมเห็นสี่บางคนก็แนมเห็นสองเพราะมันบ่ชัดอีกตัวหนึ่ง
เจ็ดห้าสี่เจ็ด อ๋อแต่ แต่เจ็ดห้านี่ชัดบ่ครับอาจารย์
แต่เลขเจ็ดกับเลขห้านี่ชัดแฮง
อื
เลขเจ็ดห้านี่ชัดแจ๋วเลยอืม
ม ครับ
ไอ้ไอ้ไอ้บ่ชัดบ่ต้องเอาดอกเอาเจ็ดห้านี่ล่ะ
หือ อันใดพ่อ
ว่าไอ้ตัวเลขบ่ชัดนี่บ่ต้องเอาดอกเอาเจ็ดห้าว่า
เอาตัวมันชัดนี่แหละเนาะ
อืม
แม่นเอาตัวมันชัดตัว
เอาตัวมันชัดเนาะ
ครับ
ห้าแปดห้าเจ็ดนั่นล่ะ
เออ
อืม
เอาตัวมันชัดๆแจ๋วเลยล่ะเนาะ
เอาตัวมันชัด แม่นแม่น
ครับ
เออ
มันจึงสิได้เจ็ดห้าก็ต้องกับทะเบียนรถอาจารย์อีกว่านี้
ก็นั่นแล้ว
อย่าลืมนะว่า
นั่นเด้ เออ ทางหน้านั่นเนาะ
นั่นแหละมันออกงวดนั่นเรา
อย่าลืมนะว่าสามงวดแล้วได้นั่น
<chuckles>
ครับ
ตั้งแต่อามาน่ะสามงวดเนาะ Khon Surin เนาะ
ครับ
งวดแรกนี่เจ็ดเก้า
ครับเจ็ดเก้า
งวดสองนี่ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
อา
งวดสามนี่เก้าห้า
เก้าห้า นั่นเห็นบ่
งวดที่สี่นี่วนอยู่
เจ็ดห้าอีก เออ
นะ
เอองวดที่สี่
นี่งวดที่สี่นี่
เจ็ดห้า
นี่งวดที่สี่
<laughs>
ครับ
ครับ
งวดที่สี่นั่น
เออ
ครับ
มันสิวนอยู่แน่นั่น
เลขมันวนอยู่แต่ในหันนี่นั่น
มันสิวนอยู่ตัวนี้ ครับ
อาจสิห้าเจ็ดก็ได้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
อ่าอาจสิประมาณตรงๆเจ็ดห้าก็ได้อาจสิห้าเจ็ดก็ได้
เออ ครับ
ครับ
อ่าเลขของอาจารย์
นั่น
แต่ว่า
อืม
ตอนแรกอาจารย์ปล่อยไปมีคนด่าอาจารย์หลายเลย
ครับ
ไหนมึงบอกว่ามีหกไหนมึงบอกว่ามีหนึ่ง
อ่า
อาจารย์ก็เลยว่ามันเป็นเพียงอาจารย์เนี่ยก็บอกว่ามันมีมิจฉาชีพเอาเลขอาจารย์ไปหากินหลาย
อืม
ถ้าอาจารย์บอกหกปุ๊บเขาก็เอาหกไปเลยไหน
อืม
ไปไปลงในกลุ่ม ให้หนึ่งก็เอาไป บัดทีนี้อาจารย์มาจะได้ก็แล้วแต่อาจารย์ไม่ได้สนใจ เพราะว่าพวกคุณไปติดตามเพจปลอม ไปอยู่ในกลุ่มปลอม คุณก็ได้แต่ของปลอม เพราะว่าคุณไม่ได้อยู่ในเพจจริง หรือว่าถ้าคุณดูใน YouTube คุณจะเข้าใจว่าอาจารย์ทำไมถึงโค้งสุดท้ายถึงปล่อยห้า
ครับ
เพราะเป็นเลขอาจารย์ที่อยู่ในใจมานานแล้ว
อืม
เจ้ามือเขารู้กันหมด อาจารย์นี่ไม่เหมือนอาจารย์ทั่วไป
ครับ
ที่ทุกคนได้รู้จักนะ
ครับอาจารย์
อาจารย์สิบอกเลยว่า พวกที่มันออกมาด่าอาจารย์นะพวกนั้นไอ้พวกที่มันชิงดีชิงเด่น ที่มันเหมือนกับว่ายกตัวเองย่องตัวเองอยู่ คนอื่นที่เขาอันนี้มันก็จะว่าในเรื่องของว่าตัวเองดีอย่างนั้นนี้นะ
ครับอาจารย์
เขาอย่าไปให้ค่าพวกแบบนี้ อาจารย์ไม่เคยให้ค่าเด้ อาจารย์มองผ่าน
บอกถ้าอาจารย์ฝันจังซี่มันเป็นจังไดตามความตามความที่พอรู้สึกนี่ถ้าฝันจังซี่คือคืออาจารย์บอก
แนวบ่ดีไป
ฮะ
คันคันเป็นผมซื้อไว้จะถ้าฝันคืออาจารย์นี่ผมว่าแม่นเลยละได้ออก
แม่นเป๊ะเลยออกเลย
ครับ
ใครมัน
โอ้
แล้วส่วนหลายพวกที่มัน
แต่ว่าอาจารย์นี่เพิ่นให้ห้า
ส่วนหลายพวกที่มัน
ห้าแปดกับเจ็ดห้า
เออเออนั่นแหละแล้วเราก็ซื้อสองสองเลขไว้ดิ
ซื้อสองเลข
ครับ ถ้าเป็นผมซื้อซื้อจังซี่ผมก็ว่าโอ้ยเลขนี้มันเข้าแล้ว
ต่อไปเดี๋ยวสิ
อืมครับ
อาจารย์นะก็
ให้ เอฟ ซี ผมได้เบิ่งได้ฟังแหน่จากปากอาจารย์
ฝันเมื่อคืน
ครับ
ฝันว่าคนมาหาหลายเต็มบ้าน
ครับ
อ่าแล้วก็มีคนเอาทองมาให้มีสร้างมีมามาโอ้คนของกินมาเป็นเจ้าภาพโรงทานหลายครับ
ครับ
พวกที่มาก็อิ่มกันว่าสั่น
อืม
อ่าหรือพวกที่มาที่ถึกเลขแล้วมั้งครับผม
ครับ สาธุเนาะอาจารย์เนาะสาธุเด้อพี่น้องเนาะขอให้รวยๆทุกคนใครถือก็อย่าลืมอาจารย์เด้ออย่าลืมอาจารย์เด้อผมว่าเลขที่อาจารย์ปล่อยไปนี่สิเข้ามั้งนี่ครับนี่ที่ความฝันจังซี่อาจารย์นั่งซาเล้งมาอีกก็ได้นี่ครับ
ซาเล้งมาอีกแล้วจ้า
นั่งซาเล้งมาหา
รถเก๋งรถกระบะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขออัญเชิญครูบาอาจารย์ ผู้มีพระคุณประสาทวิชาคุณนั้น เสด็จลงมาปารพิธีวันนี้เพื่อเป็นมงคลชัย มีดอกไม้ธูปเทียนเป็นการสักการะบูชาครู ด้วยเอหิกามาวจานัง สัพพิอาจาริยัง สถินะเอหิสถานนะเมเอหินะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์ สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ ด้วยอำนาจและบารมีของคุณครูบาอาจารย์ จงดลจิตดลใจประทานพร เงินทองไหลมาเทมานะมามิหัง เอหิเอหิสีวังพรหมา เอหิเอหิลาโภลาภัง ณทองหนึ่งทองหนึ่งทองสอง โอมจินนา เงินทองไหลมานะมามิหัง นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะอัสวิสตินยากาสัพเพปติมัง พุทธมิเอหิสังฆลาโภลาภัง มามะมามาเทงเทงพาพา หาหาลือลือนะโมพุทธายะ สาธุ สาธุสาธุ
สาธุสาธุ สาธุ อ่ะพี่น้องที่ชมอยู่คลิปนี้ก็พิมพ์กันสาธุสาธุกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ช่วยกันพิมพ์นะครับ ก็แชร์กันไปคนละแชร์คนละแชร์นะครับ ขอให้คุณปู่นะครับดลบันดาลให้กับ เอฟ ซี ผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย สาธุ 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 แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ